บางคนรีบยื่นภาษีตั้งแต่ต้นปี เฮ้ย ไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปนะครับ ซึ่งช่วงที่เหมาะในการยื่นภาษีที่ดีที่สุดอาจจะอยู่ระหว่างกลางเดือนกุมภาพันธ์จนถึงต้นเดือนมีนาคมครับ เพราะสถาบันทางการเงินที่เราซื้อสินค้าการเงินสำหรับลดหย่อนภาษี จะมีหน้าที่ส่งข้อมูลการแจ้งความประสงค์ใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษี ที่เรียกว่า Tax Consent ให้สรรพากรภายใน 15 มกราคม และสำหรับนายจ้างของลูกจ้าง ก็มีหน้าที่ส่งข้อมูลหักภาษีณที่จ่ายที่เรียกว่า 50 ทวิภายใน 15 กุมภาพันธ์หรือ 1 เดือนนับจากออกจากงาน ถ้ายื่นภาษีตั้งแต่ต้นปีครับอาจมีโอกาสตกหล่นข้อมูลกันได้ หรือสิทธิ์ลดหย่อนที่ยังไม่นำเข้าระบบ และการยื่นแก้ไขทีหลังอาจทำให้ต้องเข้าคิวพิจารณาภาษีใหม่ครับ ส่วนถ้ายื่นหลังกลางเดือนมีนาคมก็มีโอกาส traffic แน่น รอคิวนาน แต่สำหรับคนที่ต้องยื่นเพื่อจ่ายภาษีเพิ่ม จะดึงเวลาให้นานที่สุดเพื่อรักษาสภาพคล่องก็ทำได้ แต่ต้องเตือนตัวเองไม่ให้เกินเวลาบวกกับควรเผื่อเวลาสำหรับการ recheck ข้อมูลด้วยครับ ส่วนผมหมอคือยื่นเพื่อจ่ายภาษีนะครับ และก็มั่นใจในข้อมูลอยู่แล้ว ก็จัดการเลยโลด